ครับหลังจากเราปลูกได้สี่วันครับก็จะประมาณนี้แหละครับ คุณนายตื่นสายครับ ถ่ายช่วงเช้าประมาณเก้าโมงครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ มาดูรากกันครับสี่วัน นี่ครับรากเดิน รากเดินเต็มเลยครับไม่ตายแน่นอน นี่ ไม่ต้องกลัวมันตายครับ จัดยัดจัดยัดไปเลยครับ ตายยากครับ ถ้าปลูกใครปลูกต้นต้นคุณนายตื่นสายตายนี่ก็ ไม่ต้องปลูกอะไรแล้วครับ โดยเฉพาะตากล้องเลยครับ
ฉันไง ฉัน ฉันเนี่ย
อืม ทำไปเลยครับ เราตามที่จิตเราจินตนาการเลยครับ นี่สูตรใครสูตรมันครับ เทคนิคใครเทคนิคมัน ยิ่งประคบประหมยิ่งทำดีๆยิ่ง ไม่สวยครับทำแบบนี้แหละครับสวยดี
ทำไมกระถางแรกทำดีจังเลยอะ
สูตรใครสูตรมันเนาะ
มันต้องเท่าเทียมอะ แล้วดูกระถางแรกอย่างหนา กระถางที่สองยัง
อันนั้นมันยังไม่เสร็จ
กระถางที่สองขาดสารอาหารเนี่ย
มันยังไม่เสร็จตากล้อง
มันกระหล่องกระแหล่ง
นี่เราดู สุดเหมือนกัน มันก็ลึกๆเหมือนเดิม อยากจะได้เดินดีๆ เดี๋ยวมันติดก่อนอาทิตย์หนึ่งเรามาชมต่อตอนกลางวันนะ อันนี้ถ่ายตอนกลางคืนอีกแล้ว ทำทีไรก็ทำแต่กลางคืน ปรับปลูกสำหรับคนไม่มีเวลาครับหลังเลิกงานครับ ปลูกเล่นๆ ปลูกเวลาว่างครับเลิกงาน อันนี้คือเราจะปลูกไว้ทำพันธุ์ครับ
หมดแล้วเหรอ
อันนี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับตากล้องบ่นเยอะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับเขานะ เกี่ยวกับเธอทำเองนะอืมเอาเอาข้างหลังมาด้วย ไอ้ที่มันเหลือข้างหลัง
นี่ครับ เก็บใช้หมดครับเสียดาย
เอาให้หมด
นี่ครับ
นี่มันใช้ได้อยู่เลยนะ เต็มเลยทำดีๆ
เอา เสียบเข้าไปครับ ลึก ยัดลงไปเลยนี่เดี๋ยว ตอนนี้ก็สิ่งสุดท้ายครับ ตรงกลางสุดท้าย ถ้า จะให้ดีต้องเน้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ ใหญ่กว่าเพื่อนครับ เก็บก่อนครับ นะครับเสร็จแล้วครับ นี่ เสียดายเก็บให้หมดครับ นี่ กำกำมัดรวมกันเลยครับ ก็ยัดลงไปเลยครับ ลึกหน่อย มือบีบครับนี่ดิน เอาแค่นี้แหละครับ นี่เห็นไหม ลุกๆหน่อย
เอาใบไม้ออกเลย
นี่ครับจะได้ประมาณนี้ครับ
อืม
เป็นไงครับนี่ โอเคยังตากล้อง บ๊ายบาย
ตาแดง
ครับหลังจากเราปลูกได้สี่วันครับก็จะประมาณนี้แหละครับ คุณนายตื่นสายครับ ถ่ายช่วงเช้าประมาณเก้าโมงครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ มาดูรากกันครับสี่วัน นี่ครับรากเดิน รากเดินเต็มเลยครับไม่ตายแน่นอน นี่